คุณผู้ชมค่ะไปกันต่อนะเรื่องของ นี่แหละค่ะข้อตกลงหยุดยิงจากหน่วยงานรัฐและไทยแล้วก็กัมพูชานะมีข้อตกลงกันมาแต่ว่าความวางใจของเราเนี่ยมันยังวางใจกันเต็มร้อยไม่ได้
มันหยุดยิงกี่โมงโอ้ยังระเบิดตุ้มตามอยู่เลย
พี่น้องทหารกล้ายังทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยดูแลความปลอดภัยกับชาวบ้านที่อยู่ชายแดนกันอย่างแข็งขันคุณผู้ชมค่ะเราไม่นิ่งนอนใจแน่นอน
อืม
ทหารบางนายเนี่ยนะไปเจอกับระเบิดคุณผู้ชม
อืม
กลายเป็นคนทุพพลภาพขึ้นมาขณะที่บางครอบครัวเกิดการสูญเสียค่ะแต่ต่อให้เจอเรื่องร้ายแค่ไหนปณิธานในใจของพี่ๆทหารทุกคนคือการรักษาพื้นแผ่นดินไทยค่ะด้วยรู้ซึ้งถึงจิตใจอันกล้าหาญของทหารทุกนายนะก็เลยทำให้พี่ป๋อณัฐวุฒิค่ะรวมไปถึงพี่นกสินจัยแล้วก็พี่นกฉัตรชัยค่ะบอกเลยว่าขอยกมือไหว้กราบหัวใจรั้วของชาติทุกนายจริงๆค่ะอย่างพี่นกสินจัยเองนะคะถึงกับน้ำตาคลอพูดถึงเรื่องนี้ก็ได้แต่ภาวนาให้สันติสุขเกิดขึ้นในแผ่นดินไทยอีกครั้งไปฟังเสียงของ3นักแสดงชื่อดังกันเลยค่ะ
นกอาจจะไม่เห็นว่านกโพสต์อะไรหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็ติดตามอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อยากจะแบบ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณแทนทุกคนเลยนกทุกคนเป็นห่วง ทุกคนเป็นห่วงทหารมากนกเชื่อว่าทุกคนที่พูดถึงความรู้สึกเนี้ย น่าจะมีความรู้สึกเดียวกัน เพราะฉะนั้นแบบว่าอยากจะบอกว่า เขาเป็นผู้ที่เสียสละมาก
ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ พี่ๆน้องๆทหารหาญนะครับที่ช่วยดูแล
ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่นกเชื่อว่าทุกคนก็ ครอบครัวทุกคนคงภูมิใจ แล้วก็อยากจะบอกว่าทุกคนเป็นห่วง แล้วก็ให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ
ต้องบอกเลยพี่ๆทหารครับผมขอกราบนะผมขอกราบหัวใจพี่ๆทหารทุกๆนายทุกๆเหล่าทัพรวมถึงครอบครัวด้วยเรารู้สึกแบบซาบซึ้งมากๆจริงๆแล้วรู้สึกว่าแบบอยากจะขอบคุณพี่น้องทหารไทยทุกๆท่านจริงๆนะครับผมให้มีกำลังใจมากๆเลยนะครับผม
เชื่อว่าความรู้สึกของพี่น้องคนไทยทุกคนก็ไม่ต่างกันจากพี่ๆ3คนเลยนะคะ
นะคะ อืมๆค่ะ ค่ะ